นี่คิดคิดนำเจ้าดอกซ้ำได้
ตอนออฟลอง
เห็นเขาแล้วแต่ไม่ได้พูดเพราะว่ามันนั่งอยู่คนละหม่อง
อื ม อันนี้พูดกับตัวเองอยู่
เราพูดกับตัวเองเพียงแต่เห็นเหลียวเห็นเขาแต่มันบ่ได้เว้านะอารมณ์ประมาณนี้ ได้มาเห็นเมียอ้ายไอ้คำนางเนาะเมียพี่ฮู้บ่นอ ฮู้บ่นอในหัวใจหน่วยนี่มันย้ำได้
ครับ
เนาะมันอยู่ที่อารมณ์ว่าออฟขณะที่ออฟส่ง กับคนดูหรือขนาดหน้าเวทีแล้วคิดว่าตัวนั้นเขาเห็นเมียเขาน่ะ
ครับ
อยู่หันแต่บ่สามารถเว้ากันได้ ฮู้บ่นอ ฮู้บ่นอ
ใจน้อยนี่
ในหัวใจหน่วยนี่คิดนำเจ้าดอกซ้ำใด
ไอ้
แต่หากเว้าบ่ได้เก็บไว้ก่อนเนาะเก็บไว้ก่อนรอตอนเดียวเด้อแต่หากเว้าบ่ได้แกหากเว้าบ่ได้เก็บไว้ก่อนรอตอนไป ให้บังไฟของชายลองลอยสู่ทั้งฟ้า
น้อยทั้งฟ้า
สีผ้าเนื้อ สีผ้านางเมื่อกำผาพงนั่นคักแน่ ให้บังไฟของพ่อขอมนั้นแผ่สุขาหาด แน่กะไค ใส่เลิงเลิง โอ้ย ละนา เอาอารมณ์สวรรค์ผมว่าได้มาเห็นเมียอ้ายไอ้คำนางเนาะเมียพี่
ได้มาเห็นเมียอ้ายไอ้คำนางนอเมีย
เนาะเมียพี่
นอเมียพี่
เนาะ ได้มาเห็นเมียอ้ายไอ้คำนางเนาะเมียพี่
ได้มาเห็นเมียอ้ายไอ้คำนางนอเมีย
เนาะเมียพี่
นอเมียพี
เมียสั่นๆเนาะยังๆเมียสั่นๆ
นอเมีย นอเมียพี่
เนาะ
หลง ได้มาเห็นเมียอ้ายไอ้คำนางนอเมีย
เนาะเมียพี่
นอเมียพี่ โอเคครับ
เนาะเมียก็คือให้มันสั่นที่สุดให้มันสั่นเพื่อสิทรงที
นอเมียพี่ นอเมียพี
ฮู้บ่เนาะ
่ หูบ่นอ
ย้ำ
หูบ่นอในหัวใจดวงนี้คือน้ำ
ในหัวใจหน่วยนี่
ในหัวใจหน่วยนี้
คิดนำเจ้าดอกซ้ำ
คือน้ำเจ้าดอกตำได
ซ้ำได้ แต่หากเว้าบ่ได้แต่หากเว้าบ่ได้ แต่หากเว้าบ่ได้
แต่หากเว้าบ่ได้เก็บไว้ก่อนเนาะตอนป่า
ก็รอตอนไป
ย
ให้บังไฟของชายลองลอยสู่ถึงฟ้า
<laughs> อย่างไร
ให้บังไฟของชายลองลอยลองลอยสู่ถึงฟ้า ฟ้าสั้นๆ
รอตอนไป
ให้บัง
ให้บังไฟ
ของชายลองร้อย
ของชายลองลอยถูทั้งฟ้า
ลองลอยสู่ท้องฟ้า สีผ้านางเมื่อบาน
สิพานางเมื่อบ้าน
สีผ้านางตัวนี้คือสีผ้าแบบ น้ำใจไหมลูก สีผ้านางเมื่อบ้าน ผาโพงนั่นคักแน่
เมื่อกำ สิพานางเมื่อกำผาพงนั้นคักแน่
ให้บังไฟของพอขอมเพิ่นแพ้
ให้บังไฟ บ่ครับ
เพราะแมน
ให้บังไฟของพ่อขอมเพิ่นแพ้
สุขาหาน
สุขาหาน
สุก็หมายความว่าบ่ขึ้นมาสู้สู้สู้ไหม
ครับ สุขาหาน
แน
แน่กะไข่
่ ใส่เลิง
ใส่เลืองเลือง
โอ้
โอ้
ย
ย
โอ้ย้
โอ ย
ละนะ
ละนา
นั่นล่ะเอาละทุกท่านการแห่ก็เสร็จสิ้นแล้วที่สิว่าไป
อืมโอเคครับ
จบ
ของออฟอีกฉากใดครับเนี่ย
แล้วก็มันก็จะมีขึ้นอีกฉาก10 10
อยู่หน้าไหนครับอาจารย์
ยังก่อน
คือเว้าคือจั่งมันง่ายแท้ซั้นเดะ
เขามืออาชีพเนาะ
บางวันก็พอ
บ่แบบว่าอีพ่อพอเว้าความใดอ้ายเว้าได้เบิด
เขาเรียนมาแหม เขาเรียนมาเนาะ
บ่แค่ว่าไปจั่งซี้
แมนเขามีพื้นฐานมาแล้ว
ขนคิงลุก
ทุกสังวาสด้วย เขาก็จบวิทยานิพนธ์มา
เพิ่นสอนง่าย
อืมเขาได้หยาบ
เราน่ะสอนยาก <laughs> ยากว่าเออ
เขาต้องว่าเขาหยาบ <laughs> สรุปง่ายๆมันป่ะนี่
เบิ่ง อืม
หยาบเนาะไม่ต้องอ้อมเนาะ
แม่นบ่พี่บอย
ไปได้แท้อย่าของหยาบเดี๋ยวของแปม
ยากเลาสอนง่ายเราสอนยาก
ละตกมาได้ขึ้นฟัน มาฝันเป็นประหลาดตัง
เนาะเขาจะเขาคือว่าง่ายเนาะ
เดี๋ยวนะพ่อ
ครับ
แล้วละตกมาได้
เออกระมวลแล้วปะที
ละตกมานั้นมานอนขึ้นฝัน มาฝันเป็นประหลาดตัง
ฝัน เป็นประหลาดตัง
ฝันก็ฝันก็ฝันมันมาน้ำกันเนี่ย
พุ่นบอมแบมฝันแล้วพุ่นแบม
ตกมาได้ขึ้นฝันมาฝันเป็นประหลาดตังฝันว่ายุ่งคาบ
แบมฝันแล้ว
ฝันยังขาบสร้างบินผ่านแม่นาที
สร้างบินขามแม่นาที
มีคำสร้างมีคำนำซี
เหลียวไปกำไฟพี่
ทำไว้พี่
เหลียวไปกำไฟพี่เห็นไก่มันกินหมา
กินมา
ฝันเห็นกาบินวนทั่วนครเดอแซวเดอแซวห้อง
เซลห้อง
ฝันไปเห็นทางน้องไอ้คำนางให้วอนวอนให้วอนวอน
ให้
ฝันไปเห็นฝันไปเห็นทางน้องไอ้คำนังให้ วอนวอน ให้วอนวอนภาษาบ้านเฮาเนาะ
ครับให้บอล
ให้วอนวอน ฝันเห็นหนอนไตทั่วพื้นเมืองเจ้าอีพอขอม ฝูงแหกใหญ่ฝูงแหงใหญ่ อบล้อมพากันเสือนกินคนตาย ละผาแดงเอ้ย ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาใจหายมาสั่งเดี๋ยวเด้อหาหมองลง แห้ง
ฝัน
ใหญ่
นอน
อบล้อมมากินเสือนคนตายผาแดงเอ้ยตื่นขึ้นมาใจหายมาสั่งเปลี่ยนมาฟังมาสั่งฝันน้อแนวนี่ปากไหม มันบอกไป มาสั่งฝัน น้อแนว นี่ นะ
โอเคครับ
ลองเบิ่งว่านี่ ตกมานั้นขึ้นฝัน
ละตกมานอนขึ้นฝันมาฝันเป็นประหลาดตาง
เออ
ฝันว่ายุงขาบสร้างบินข้าม
แม่นะ
เวียแม่นาท
แม่น้ำใหญ่
ี
เดี๋ยวไป
เลี้ยวไปกำไฟพี่เห็นไก่มันกินมา
เออ
ฝันเห็นกาบินวนทั่วนครเดือเซลห้อง
อย่าอวยอย่าอวย
หอบและ
ฝันเห็นกาบินวนทั่วนครเด้อแซว
หอบหาเรียนน้ำเขาได้เลย ติดก่อนเดียว
ฝันเห็นกาบิน
ห้อง เห็นกาบินวน
กินมา ฝันเห็นกาบินวนทั่วนครเดือเซลห้อง
ฝันไปเห็นทางน้องไอ้คำนางให้วอนวอน
ฝันไปเห็นทางน้องไอ้คำนางให้วอนวอน
ฝันเห็นหนอนไตทั่วพื้น
ฝันเห็นนอนไตทั่วพื้นเมืองเจ้าอีพอคอม
อี เมืองเจ้าอีพอขอม
เมืองเจ้าอีพอคอม
อีเลย
เมืองเจ้าอีพอคอม
นั่นแหละเน้นๆตัวนั้น
ฝูงแห่ง
ฝูงแห่งไง
ฝูงแห่งไง
ฟังโอบล้อม
ฝูงแห่งไงมาโอบล้อมพากันเสินกินคนตาย
กิน คนตาย ผาแดงเอ้ย
ผ้าแดงเอ้ย
ผาแดงเอ้ยตัวนี้คือผาแดงเหลือใจละผาแดงเอ้ยเห็นไหม ละผาแดงเอ้ย้
แดงเอ ย
ตื่น
ตื่น
ขึ้นมาใจหายมาสั่งฝันเนาะแนวนั้นมาสั่งฝัน ไล่เลย ไล่ครับเลย
ผ้าแดงเอ้ยตื่นขึ้นมาใจหายมาสั่งฝันนอแนวนี้มาสั่งฝัน
เนื้อแนว
นอแนวนี้
โอ้สลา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 
สอนรอบเดียวเท่านั้นค่ะ